ตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสอนิเมะกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนิเมะอย่าง One Piece Film Red ที่ได้ทำสถิติกวาดรายได้เข้าฉายวันแรกสูงถึง 1,000 ล้านเยน หรือประมาณ 260 ล้านบาทนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่า One Piece คือตำนานตลอดกาลจริงๆ วันนี้ยืนหนึ่งจะมาเล่าถึงนักพากย์เสียงลูฟี่คนแรกของประเทศไทย ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นนักพากย์คนใหม่ในปัจจุบัน โดยผู้ที่ให้เสียงพากย์ลูฟี่เป็นคนแรกนั้นก็คือ คุณปิยะชำนาญกิจ หรือน้าเปียกนั่นเองค่ะ โดยเป็นคนแรกที่ให้เสียงลูฟี่ในวันพีซที่ออกฉายประเทศไทยในวันที่ 13 มกราคม ปี 2545 ที่ได้ฉายทางช่อง ITV และ VCD ของทางช่อง Audio and Video Entertainment ถ้าหากใครยังนึกไม่ออก เราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ไอคนไหนที่มันชื่ออาลอง ฉันชื่อลูฟี่ เป็นโจรสลัด อย่างยืดตึงหนืดตึงหนืดไม่ถึงไงก็ไม่หลุดหรอกอุซอปยังไม่หลุดหรอก มันยืดอย่างเดียว ตรงเท้ามันยังไม่หลุดเลยมันยืดตึงหนืดตึงหนืด
หลังจากที่ได้ฟังเสียงนี้กันแล้ว คงจะอ๋อกันแล้วสินะคะ โดยทางคุณเปียกนั้นไม่ได้พากย์เสียงลูฟี่เพียงอย่างเดียว แต่ยังพากย์ตัวละครวินสโมกซันจิอีกด้วย อีกทั้งยังมีผลงานที่รู้จักกันดี และเป็นเจ้าของเสียงไอรอนแมนอีกด้วยค่ะ โดยคุณปิยะนั้นเคยพากย์ที่ทีมพากย์อินซี ทีมพากย์เสียงเอกเก่า ทีมพากย์ CVD ทีมพากย์พันธมิตร ทีมพากย์เสียงใส ทีมพากย์จรัสกร และทีมพากย์ช่อง 3แต่ก็ได้กลับมาพากย์กับทางช่อง 3 แทนคุณจักรกิจหานวิชัย ที่ย้ายไปที่ช่อง 7 นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักพากย์ระดับตำนานเลยทีเดียว หลังจากนั้นปีพ.ศ. 2548 การ์ตูนวันพีซได้มีการจดลิขสิทธิ์ใหม่เป็นค่าย Dream Express หรือว่าเด็กที่เรารู้จักกันในวันนี้ทำให้ตัวละครมังกี้ดีลูฟี่เปลี่ยนนักพากย์คนใหม่มาเป็นคุณอิทธิพลมามีเกต หรือว่านาจูนนั่นเองค่ะโดยทางนาจูนนั้นมีลีลาการพากย์ที่ได้อรรถรส มีทั้งมาดเท่ปนฮาไปตามๆกัน จึงทำให้มีการเปลี่ยนการพากย์เสียงใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ภาค 1จนถึงปัจจุบันนี้
หมัดยางยืด ฉันมีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่ คือชายที่จะก้าวข้ามพวกแก
เรียกได้ว่าเป็นนักพากย์ขวัญใจวัยรุ่นกับคอการ์ตูนในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้ โดยในอดีตนั้นทางคุณจูนเคยพากย์เสียงให้กับทางสถานีโทรทัศน์เคเบิล UBC และปัจจุบันก็ได้ไปพากย์เสียงให้กับทางช่อง 9 ช่อง 3 ITV หรือว่าไทย PBS ในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ และอีกทั้งยังมีบริษัทการ์ตูนในประเทศไทยหลายบริษัทอย่างเช่น เด็ก อามิโก้ การ์ตูนอินเตอร์ อีกทั้งยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องวิ่งสู้ฟัด 5 เหินสู้ฟัด โดยพากย์เสียงเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเจิ้นเสี่ยวฟง พากย์ในนามทีมพากย์ของพันธมิตรค่ะ ตอนนี้ได้มีภาพยนตร์อนิเมะที่กำลังจะฉายเข้าในเร็วๆนี้ ที่ทางคุณจูนนั้นได้ไปพากย์เสียง นั่นก็คือ One Piece Film Red โดยทางคุณจูนนั้นได้รับบทเป็นลูฟี่อีกเช่นเคยค่ะ เรียกได้ว่าใครก็มาแทนที่คุณจูนไม่ได้เลยทีเดียว ซึ่ง One Piece Film Red นั้นจะเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ 25 สิงหาคม และถ้าหากใครสนใจรอบพิเศษที่จะมีจัดฉายก่อนกำหนดนั้น สามารถจองบัตรรอบพิเศษที่มีเสียงพากย์ไทยได้ที่เด็กได้เลยค่ะ ซึ่งจะฉายในวันที่ 16 ถึง 21 สิงหาคมนี้ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะ เนื้อหาทั้งหมดที่เล่ามาเป็นเนื้อหาที่ทางทีมงานนั้นได้สืบค้นมา ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ